อ่าวันนี้นะครับเรามาเล่นนี่ลูกบอลน้ำกันนะครับนี่
ลูกโป่งน้ำ
เฮ้ย ลูกโป่งน้ำอาชีต้าเตรียมตัว
โอ้โห ใหญ่มาก
อืม ชีต้าพร้อมยัง
เอาแล้ว
หนึ่งสองสามเอาหนึ่งหนึ่งอ่ะชีชีต้ามาอยู่บนนี้
อุ้ยใหญ่
โอ้
นี่
เอาอีกเอาอีก
แล้วเราทำอะไรกันต่อดี
นี่มาเล่นวัวควายกันมา
เฮ้ย แล้วใครจะไปเก็บเนี่ย
เอา
ไม่โยนออกมาครับ
มา วัวควายมาลงสไลเดอร์กันอ่ะสองคันแรกเลยเตรียมตัวหนึ่ง สอง สามไป
ไปเลย ปิ้วโอ้โห โอ้โห ไปอย่างไกลเลย
คันต่อไป หนึ่งสองสามไป
โอ้โห
เอาคันต่อไป หนึ่งสอง สามไปโอ้
โอ้โห
อันนี้ไม่ร่วงด้วย
โอ้โหโอ้โห ยังซิ่ง
นี่มามามาคันนี้ต่อ คันใหญ่นะทีนี้
นี่คันใหญ่มาก โอ้ซ้อนสองเลยเหรอ
นี่ อ่า
ไหวเปล่า
ไหนหนึ่ง สองสามไป ต่อไปคันนี้ หนึ่ง
อยากไปไหน
สองสาม
โอ้โห ล่วง
ต่อไปคันนี้
ไปมาเลย
ไป
เอามาดูกันนะป้าคันไหนที่ไม่ร่วงบ้าง อ๋อเหลืออีกคันนึง
คันนี้ซ้อนสองเลยไหม
จัดไป
ซ้อนสองเลยนะ หนึ่ง สองสามไป
โอ้โห มีคันไหนที่ไม่ร่วงบ้าง โอ้โห
นี่หนึ่งหนึ่งคัน
มีคันนี้หนึ่ง
นี่คันนี้
สอง โอ้โห ยังไม่ร่วง ยัง ยัง ยังอยู่ดี ยังอยู่ดี โอเค
นี่แล้วก็คันแล้วก็คันนี้ไม่ร่วง
อ๋อ อีกคันนึงทั้งหมดสามคันนะที่ไม่ร่วง โอเค ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย